สวัสดีครับ อันนี้เรา มาดู มานี่ พวกพี่ๆบ้านรามันเขาจะตั้งเครื่องสูบน้ำกัน พี่เอาท่อสูบน้ำ
แกน็อต
แต่ต้องแอบไว้ข้างนะเผื่อเขาแอบมา
ยกใส่บอยไอ้
ฝานี่ไง
ขึ้นไปดิ
เมายังอ่ะ
เข้าลงน้ำใช่ไหม
มีคนเมาเลย
ตรงนั้นอ่ะตรงนั้น
คือท่อนี้ต้องหนักมาก ยก
เฮ้ยไม่พูดพ่อเลยวะ
ก่อนพัดเชือก มีกี่อย่างตาม
ช่วย
อุ้ยไง อุ้ยได้นะ
เฮ้ยเป็นอย่างนี้นะ
แบบไหน
เนี่ยมันติ้วอย่างเงี้ย
โอ้ยรอดได้
ซื้อใครมา
เองได้
สองมา50,000
เนี่ย
ตามมึง
น้ำโอ้ยเหี้ยต่อใหม่ดีกว่า50,000
ไม่กล้า
แล้วเอาท่าไหนอ่ะ
เป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวอย่าเพิ่งดิ
ทำไม
ผมยินเลยนะ
เอ็มในใบพัดไม่มีอะไรเนี่ย
กินเลยเหรอ น็อตระวังขาหน่อย
แล้วปลายตอนปลายเหรอเดี๋ยว
ไม่ได้นะ
ไม่ใช่หักมันต้องหลบท่อแก๊สนะ ไปริมนู้นสุดอ่ะ
พูดเนี่ยนะ
ตูดไม่ใช่ตูดมันจะไม่ไปดิ
เฮ้ยเดี๋ยวลงได้เดี๋ยวเป๋แล้ว ระยะตึงขนาดนี้เลย ดินเลยนะแล้วมันไปด้วย
อ๋อลงไปข้างล่างก่อนนะ
เออ ถังมันลอยอยู่
แล้วตูดมันจะไปอยู่ตรงริมนู้นได้ไงวะ
นี่แหละมันจะ ดินนี่แหละ จะหักไหม
รอดแล้ว
งั้นเอากี่รอบกันดีกว่างั้น เดี๋ยว
ระวังปิงนะ กลัวปิงเกาะข้างหน้ามึงอ่ะเข้าแขนน่ะ
โอ้ถ้าปิงเกาะตัวขนาดนั้นนะครับจะเที่ยวกะหรี่โชว์เลย
เออตรงไหนนะแบบมันเย็บตรงนี้ไม่ดี แล้วก็หลุดลง
กล้าจะไปด้วยไง
ไม่ไป มาทำอะไรมาดู
อนาคตเท่ เขาบอกปิ้งเกาะตัวให้เนี่ยจะเที่ยวกะหรี่โชว์เลย
เดินไปริมนู้น
เข้าแขนอ่ะเที่ยวกะหรี่โชว์
เอาวางแล้วเราไปยก
เอาแค่นี้แหละ
น้ำลึก
มันต้องลงไปอีกนะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
น้ำพูดลึกอะ ตอนนั้นจะมิดหัวเลย
สำเลยแล้ว
เออน่าเข้าใจอยู่
3 เมตรแล้ว
ดำเลยแล้ว มีได้3 เมตร ตอนนั้นสูง3 เมตรเลยอะโอเค
มากดพี่น็อตช่วยดึงด้วย
อันนี้มาทำอะไรเนี่ย ทำให้หนู
เอาไว้
มิดหัว
อะไรนะ
เนี่ย
อีก
ใช่
ฮะ
ไปพัง
ไหน
ริมไม่แข่งกัน
ต้องไปอีก
เอาริมไหนริม
ตะภาพจับแม่งเลย
บ้า
เขาหลบท่อแก๊สเผื่อผิดถูกเขาตั้งเนี่ย
จะมีท่อแก๊สอีกเครื่องแต่เขาไม่
ยก
เดี๋ยว
ได้เอามา
กดนะเป็นตุ่นนี่
บอกก่อนให้นะเป๊ะ
เป๋อยู่บ้าน
เฮ้ย
เป๋อยู่บ้าน
ไป
เตรียม
<laughs> แต่เดียวเลยเป๋อยู่บ้าน
ตามันหัก
ยกไม้ออกดิ
เป๋อยู่บ้าน พูดชัดชัดมากเป๋อยู่บ้าน
เออนั่นแหละติดตรงนั้นแหละ ไม่ใช่เราต้องติดตรงที่
มาเยียดมา
มันยังไม่ปิดรถ
บอกไปเลย
เอ๊บ อุ๊บ ไอ้น็อตไม่ต้องยกเดี๋ยวยกมา
เออเดี๋ยวดันเลย คิดอมรอยเตีย
ตอนนั้นไม่กลัวเลย
มันไม่ขึ้นแล้วมันติดนั่นแหละเดี๋ยวลงดูเลย
ตอนนั้นไม่มีความกลัวอะไรเลยดูดิ
เอาน็อตช่วย
ชิวมาก
ยกด้วยอุ๊บ เอาตูดชิดริมเลยน็อตชิดริมเลย
คนอยู่ตั้งเยอะเขาจะกลัวอะไรวะ
คิดยัง เอาป่ะขอนี้
ตอนนั้นแบบเป็นความเสี่ยงมากเลยที่จะโดนอะไรเจ็บ
โอ้ ไหลลงมา
นะ
รถเสียมากเนี่ยใครอะไรวะ
เฮ้ยดูด้วยกูตั้งท่อได้ป่ะ
ท่อ ตูดท่อไงเนี่ยเออ
ตั้งได้ป่ะ
เออ ดูจังวะ
ลอยอย่างเงี้ยนะ
ท่อมันยาวยาว
ต้อง มันต้องลงไปอีกเลยวะ
โคตรโคตรยาวเลย
ต้องเรายัน ไม้ออกเลยยัน
ใช่มันไม่มีถังไม่มีอะไรรองไง